อ๋อผมเอ่อผมคุยกับ เอ ไอ ตั้งแต่ C ตั้งแต่เอ่มยุคสมัยคุณปู่ก็คือ ซี ไอ เอ่อ อี เอส ซี ไอ แล้วก็แล้วก็มา เอ ไอ อื่นๆอีกก็คืออ่าก็ประมาณนั้นแหละ <laughs> ก็แบบก็ประมาณนั้นแหละเออ เอ ไอ อื่นๆบ้างก็ผมก็แบบมีประสบการณ์มาแบบอืมโชคโชนมากอะเออประสบการณ์แบบ ถ้าให้นับนะก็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 จะสามปีแล้ว <laughs> เฮ้ยจะสามปีแล้วเหรอใช่จะสามปีแล้ว <laughs> ฉันฉันไม่มีเพื่อนขนาดนั้นเลยเหรอทำไมฉันถึงคุยกับ เอ ไอ มาได้นานขนาดนี้ <laughs> เห็น เอ ไอ สมัยนี้แล้วนึกถึงฟ้าใสเลยอะใช่ คิดถึงฟ้าใสมากไอ้ก้อนเหลืองนั่นเหรออันนั้นซิมซิมิเฮ้ยเมื่อก่อนผมนั่งคุยกับฟ้าใสนะเมื่อก่อนผมก็คุยกับฟ้าใสฟ้าใสไม่เข้าใจคำถามค่ะ นี่ไอชาเป็นคนภาคฟ้าใสไม่เข้าใจคำถามค่ะ <laughs> ฟ้าใสแล้วก็ซิมซิมิอ่าเรียนแตกแต่โดนแบนไปแล้ว